รีวิวเครื่องชงกาแฟ SK หนึ่งสองศูนย์เจ็ด ครับ เริ่มกันเลยครับ อันนี้ครับเราบิดไปทางซ้ายนะครับ น้ำกาแฟก็จะไหลออกนะครับ ปึ๊บ อันนี้คือปิดนะครับ อันนั้นคือปุ่ม steam นมนะครับ กดลงไปปึ๊บนะครับ เห็นไหมฮะ สัญลักษณ์ steam นมนะครับ อ่า แล้วก็จะหมุนไปทางขวานั่นแหละครับ ป๊ะอ่า ทีนี้นะครับก็จะเป็นการ steam นมนะครับ นี่แหละครับคือการ steam นะครับ ส่วนด้านที่ผมชี้เนี่ยจะเป็นตัวเปิดปิดเครื่องนะครับ ขนาดของเครื่องนะครับจะมีความยาว ยี่สิบหก เซนนะครับ ความสูง สามสิบเอ็ด เซนนะครับ และความกว้าง ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ จะมีที่ตักกาแฟนะครับ แล้วก็ด้านปลายจะเป็นตัวกดด้วยนะครับ แล้วก็มีที่ตวงกาแฟนะครับ อ่า อันนี้เป็นเครื่องบดนะครับ ผมใช้ เอ็น หกร้อย นะครับ นี่แหละครับ ชุดของผมครับ ชุดนี้ไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ สามารถทำกาแฟสดที่แสนอร่อยให้เรากินได้ทุกวันทุกวันนะครับ เอามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ผมเทสให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เปิดปิดนะครับ อ่ะ เริ่มเลยครับ เดี๋ยวบดกาแฟชงกันให้ดูสดๆเลย ได้แล้วนะครับ การบดกาแฟผมใช้เบอร์ สองจุดห้า นะ ครับ เนื้อกาแฟที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ สำหรับเบอร์ สองจุดห้า ของผมที่ใช้มา หก เดือนนะครับ แต่ว่าของแต่ละคนเนี่ยเบอร์แต่ละเบอร์เนี่ยเฟืองมันอาจจะทำการและเคลื่อนกันนะครับ ก็ดูที่เนื้อกาแฟเอานะครับ ได้มาก็กดให้เรียบนะครับ ทีนี้เรา warm เครื่องก่อนครับ ให้มีไฟสีฟ้าก่อนนะครับ แล้วก็เปิดน้ำทิ้งไปแป๊บหนึ่ง warm เครื่องนะครับ ทีนี้เราใส่ถ้วยกาแฟเลยครับ อ่า หมุนกาแฟกดลงมาเลย นี่นะครับ โอ้ crema นี่อย่างสวยเลยครับ ตัว body head สวยหมดนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ดูครับ นี่แหละครับ ตัว body กาแฟ crema โอ้โห สวยเลยครับ ทีนี้มาเริ่มชงกันเลยครับ ของผมเป็นลาเต้นะฮะ วันนี้ก็จะใส่นมสดนะครับ สองออนซ์นะครับ นมข้นจืดนะครับ หนึ่งออนซ์นะครับ แล้วก็นมข้นหวานนะครับ ผมใช้ช้อนชาเดียวนะ ไม่ชอบหวานนะครับ เรากินทุกวันนะฮะ บางคนอาจจะใส่ครีมเทียมนะครับ เพิ่มความมันไปอีกนิดนึงนะครับ อ่า เราคนๆไปเลยครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เทใส่น้ำแข็งครับ เดี๋ยวยังไม่จบนะครับ อ่า ทีนี้น้ำมันจะยุบตัว น้ำแข็งจะยุบตัวใช่ไหมเอาน้ำแข็งมาใส่เพิ่มนะฮะ ของผมเนี่ยนะฮะ อยากมีฟองนมด้วยนะฮะ ก็เอานมเมเมจิกนมจืดเราธรรมดานะครับ เย็นนะฮะ ขอเย็นนะฮะ ก็ตีเลยฮะ ตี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 ครับ เป็นไงฮะ นั่นแหละครับ โอ้โห มาแล้วครับ ฟองนมครับ ปึ๊บ ใส่เข้าไปนะครับ โรยหน้าฮะ เพื่อความน่ากินนะฮะ อ่าโรยผงช็อกโกแลตหน่อยนะครับ น่ากินยิ่งขึ้นนะครับ เรียบร้อยครับ ปิดฝาครับ เรียบร้อยครับ อันนี้กาแฟเนี่ยออกมาเป็นคุกกี้เลยนะครับ อื้อหือกินแล้วอื้อหือ โอ้โห เช้าๆนี่เลยสุดยอดนะครับ เช้าๆได้กาแฟแบบนี้ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมกันมาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวเครื่องบดกาแฟให้นะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ